เฮ้ยตามมา
นี่
ตามมาอะไรมาชักช้าลับไหลพวกมึงเนี่ย
หน้าแอก
ตามผู้นำมาครับ
ตามหลังก็มาเร็วๆหน่อย
ไม่ไหวนะ
ปล่อย
พี่แล้วลูกพี่
หัวหน้าทีมรอนานได้ไงนิสัยไม่ดี
พอแห้งไหม
อ้าว
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ มีลูกสินค้าไหมล่ะ
ม
พอชีมหน่อย
หมดครับ
ชมเป็นความรู้เฉย
ไม่เท่าไหร่อยู่ท้ายแล้วเหรอหัวหน้า
อ้าวอาจารย์มาถ่ายแบบนี้ได้ไง
ระวังมันล้มลงมานะพูดไม่ค่อยดีอ่ะ
แม่งกิ้งเลย คุณค้างหรอน่ะ
คนแรกที่จะโดนเนี่ยคือมึงนี่แหละ
แบตหมด
เฮ้ยมึงบังอยู่นี่ไง
แบตหมดแล้วเว้ย
ระวังนะไม่มีห้องน้ำนะ
เหรอ
อันตราย
ถ่ายรูปแล้วไง
อะไรนะ
ถ่ายรูปแล้ว
อะไรเลย
แบตกูหมด
แบตหมด เปล่าหรอกมึงเดินไม่ไหว
ไม่น่าพูดเลยเข้าวิดีโอหมดเลย
เดี๋ยวตอนที่มันหลับนะอย่าลืมถ่ายมันด้วย ที่มันนอนแล้วคนอื่นเขาเดินอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยตรงนี้
ค่อยๆครับ
อาจารย์ระวังระวังระวัง ใกล้ใครสูบบุหรี่เนี่ย โอ้ โอ้ รอบสุดท้ายนี่ เป็นอะไรที่
อันนี้ใช่ไหมที่รอบสุดท้ายเนี่ย
ทรมานสุด
แล้วไกลกว่าตอนขึ้นด้วยตอนขึ้น800นี่กิโลกว่านิดๆอยู่
ที่แจ็คกี้บอก1,700นะ
อันนี้ขึ้นเนินสูงนะครับ